น้อมกราบคำสั่งสอนขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องนะโม นะคือธาตุน้ำ โมคือธาตุดิน นะเป็นธาตุของมารดา โมเป็นธาตุของบิดา รูปกายของเรานี้เป็นมรดกที่บิดามารดาให้มาเป็นต้นทุน ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายที่เราหามาได้ ก็เป็นไปได้จากรูปกายนี้ ถ้าหากขาดรูปกายนี้ไปแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย อีกทั้งรูปกายนี้ยังเป็นต้นทุนในการฝึกหัดปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ นักปราชญ์ทั้งหลายจึงไม่เคยทิ้งนะโม จะต้องตั้งนะโมก่อนทุกครั้ง ก่อนสวด ก่อนรับศีล หรือก่อนทำการกุศลใดๆ เราต้องเอาตัวเราคือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกิริยาน้อมไหว้ลงภายหลัง นะโมเป็นเพียงสองธาตุเท่านั้น ยังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสลับพยัญชนะ เป็นมโนคือใจ เมื่อได้ทางกายทางใจ ก็เต็มสมบูรณ์เป็นมูลฐานแห่งการปฏิบัติ บุคคลจะพ้นทุกข์ไปได้ก็ต้องอาศัยทั้งกายและใจ เมื่อเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ดังนี้ การปฏิบัติของเราก็เท่ากับได้ยกทั้งนะโมและมโน ขึ้นเป็นพุทธบูชาไปโดยปริยาย ในวันลอยกระทงนี้ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ร่วมบุญถวายน้ำอมฤตเพื่อบูชาผู้มีพระคุณ อันได้แก่บิดามารดา ผู้ให้กำเนิด ผู้ให้รูปกาย คือนโมนี้แก่เรา น้อมระลึกถึงพระคุณแห่งพระแม่คงคา พระคุณแห่งสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา น้อมระลึกถึงพระคุณแห่งพระบรมศาสดา ผู้ชี้ทางชีวิตออกจากวัฏสงสารสู่ความพ้นทุกข์ ขอน้ำอมฤตที่ท่านได้ถวายนี้ จงพัดพาดวงจิตของท่าน ลอยข้ามห้วงน้ำโอฆสงสาร สู่ความพ้นทุกข์นิรันดร์กาล ด้วยเทอญ